สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
นู่นไม่เป็นไรไม่มีคน ป่ะ
ไม่ได้เปิดแมสสักหน่อยย่าจ๋า
เดินเดินเดินตรงไหน มาเดินตรงนี้ดิอ่าไปนี่ก็ได้มันเดินลำบากนะเปื้อนนะ เองไม่เดินข้างบนล่ะ
อ้าว ไม่รู้
เอ้า เปื้อนไหมนะเปื้อนเท้าไหมนะ
หนูอยากไปเล่นแต่ย่าก็ใหญ่
นู่นนู่นไปนั่งตรงนู่นนะ
เออมัน
ออกไปสนามก่อน
มันอาจจะมีคนก็ได้จ๋า
หืม
แต่ว่า มันไม่มีอันตรายแหละเพราะเราใส่แมส
นู่นนู่นนู่นไปงี้ อืม
แมวดำ แมวดำเพราะว่าที่ห้อง
เอาเดินตรงนี้ดิเดินให้มันดีๆ
โอ้เจ็บเท้า
ไม่เดินอย่างนั้นน่าเกลียดจัง
เจ็บเท้า เฮ้ย
ก็ไม่ไม่เอารองเท้าคู่อื่นมาเฮ้ยมันมีลูกอะไรด้วยอะ
โรคอะไรแม่จ๋าดำ
ดูก่อนนะมันเปื้อนเปล่า อ่ะขึ้นนั่งเลย แล้วก็หันหน้ามา หันหน้ามาด้วยค่ะ ถอดแมสแป๊บนึง โอเค
โอ้แม่จ๋าบ่อน้ำใหญ่มากเลยอะ
พาไปดูดิไปดูที่เล่นของเล่นนะ มากินข้าวกันค่ะ ชื่อ
อืม หนูคิดว่าถ้า เรายังไม่มาแล้วไปซื้อรองเท้าก่อนอะหนูน่าจะเดินสบาย
อืม
เจ็บมากเลย
เดี๋ยวไปจับสกปรก
มันเจ็บอะ
ไป อดทนไว้ไม่ใส่ถุงเท้าอ่ะมันก็ไม่ได้ครับนะ
มันครับ
ครับ
เจ็บ
อืม
เท้ามันใหญ่ขึ้นเลยดิ
ไปเล่นป่ะขึ้นไป
ฮะ
ขึ้นไปสไลด์ลงมา จะเล่นเป็นเด็กไหม
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
จ๋า
เจ็บหัว
ทำไมโดนเนี่ย
ตัวสูงเกินไป สูงเกินไป
หุย ไปดูนู่น
เจ็บหู
ดูไอ้ตัวใหญ่นู่น ไปยืนดิยืนดิ
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บ เฮ้ยหมา สุนัข
วิวสวยดี
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไปยัง
แล้ว